จับตาพายุเตี้ยนหมู่กำลังก่อตัวภายในอีก ห้าถึงหก วัน จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ จับตาการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน คาดว่าจะขึ้นเวียดนามอีกครั้ง และจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยระดับไหนนั้น ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แบบจำลองญี่ปุ่น แบบจำลอง จี เอฟ เอส เมกา แบบ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จำลองยุโรป และอีกแบบจำลองหลายๆค่าย ชี้ตรงกันว่าให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณแปซิฟิกตะวันตก ประเทศฟิลิปปินส์ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งล่าสุดแบบจำลอง จี เอฟ เอส ของอเมริกานั้น ยังคงให้มีพายุในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเป็นลักษณะการก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณนอกชายฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ จากนั้นให้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าทะเลจีนใต้ตอนกลาง จนพัฒนาไปถึงพายุโซนร้อนกำลังแรงมากๆ ในทะเลจีนใต้ เคลื่อนตัวเข้าประเทศเวียดนาม เคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวใต้ทะลุเข้าไทย จากแบบจำลองที่คาดการไว้ปริมาณฝนที่ตกสะสมในจุดที่หนักสุดตั้งแต่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เวียดนามและลาวใต้ในจุดที่หนักสุดตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จนถึง สามร้อย มิลลิเมตร ทั้งนี้แบบจำลองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงติดตามการอัปเดตอีกครั้ง รายชื่อที่คาดว่าจะได้ใช้คือเตี้ยนหมู่ ตั้งโดยประเทศจีน เป็นชื่อเทพธิดาแห่งสายฟ้า วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน หกสี่ นั้น ร่องมรสุมพาดผ่านทั้งภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสานตอนบน และยังคงเกิดขึ้นบางพื้นที่ทางด้านตะวันตก ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายน หกสี่ ปริมาณกระจายของฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทางตอนกลางของประเทศไทย ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ปรากฏการณ์ลานินญาแนวโน้มแรงขึ้น มีความเป็นไปได้ว่าท้ายฤดูฝนปีนี้ประเทศไทยจะมีฝนมากขึ้น ประเทศฟิลิปปินส์ติดตามการก่อตัวของพายุลูกใหม่ แบบจำลองยังพบพายุเคลื่อนตัวผ่านฟิลิปปินส์ลงทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ หมายเหตุเป็นข้อมูลจากแบบจำลองเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่ ใช้เป็นแนวทางการวิเคราะห์เพื่อข้อมูลการเตือนภัยล่วงหน้าเท่านั้น จากการที่ปรากฏการณ์ลานินญาเป็นภาวะตรงข้ามของเอลนีโญ ดังนั้นผลกระทบของลานินญาจึงตรงข้ามกับเอลนีโญกล่าวคือผลจากการที่อากาศลอยขึ้นและกลั่นตัวเป็นเมฆและฝนบริเวณแปซิฟิกตะวันตกเขตร้อนในช่วงปรากฏการณ์ลานินญาทำให้ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์มีแนวโน้มที่จะมีฝนมากและมีน้ำท่วม ขณะที่บริเวณแปซิฟิกเขตร้อนตะวันออกมีฝนน้อยและแห้งแล้ง นอกจากพื้นที่ในบริเวณเขตร้อนจะได้รับผลกระทบแล้ว ปรากฏว่าลานินญายังมีอิทธิพลไปยังพื้นที่ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปด้วย โดยพบว่าแอฟริกาใต้มีแนวโน้มที่จะมีฝนมากกว่าปกติ และมีความเสี่ยงต่ออุทกภัยมากขึ้น ขณะที่บริเวณตะวันออกของแอฟริกาและตอนใต้ของอเมริกาใต้มีฝนน้อยและเสี่ยงต่อการเกิดความแห้งแล้ง และในสหรัฐอเมริกาช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ลานินญาจะแห้งแล้งกว่าปกติ ทางตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงปลายฤดูร้อน ต่อเนื่องถึงฤดูหนาว บริเวณที่ราบตอนกลางของประเทศในช่วงฤดูใบไม้ร่วง และทางตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงฤดูหนาว แต่บางพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันออกมีฝนมากกว่าปกติในช่วงฤดูหนาว ส่วนผลกระทบของลานินญาที่มีต่อรูปแบบของอุณหภูมิ ปรากฏว่าในช่วงลานินญาอุณหภูมิผิวพื้นบริเวณเขตร้อนโดยเฉลี่ยจะลดลง และมีแนวโน้มต่ำกว่าปกติ ในช่วงฤดูหนาวของซีกโลกเหนือ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี มีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติ ขณะที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทร รวมถึงพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ส่วนทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา ต่อเนื่องถึงตอนใต้ของแคนาดา มีอากาศหนาวเย็นกว่าปกติ จากรูปแสดงให้เห็นผลกระทบจากปรากฏการณ์ลานินญาในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อนของซีกโลกเหนือ จากผลงานวิจัยของดอกเตอร์วิลเลียมเกรย์แห่งมหาวิทยาลัยรัฐโคโลราโดพบว่าลานินญามีผลกระทบต่อพายุหมุนเขตร้อน โดยพายุเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกและอ่าวเม็กซิโกมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และสหรัฐอเมริกาและหมู่เกาะแคริบเบียนมีโอกาสประสบกับพายุเฮอริเคนมากขึ้น ผลกระทบของลานินญาต่อปริมาณฝนและอุณหภูมิในประเทศไทย จากการศึกษาสภาวะฝนและอุณหภูมิของประเทศไทยในปีเอลนิโย โดยใช้วิธีวิเคราะห์ค่าของปริมาณฝนและค่าของอุณหภูมิในปีเอลนิโย จากข้อมูลปริมาณฝนและอุณหภูมิรายเดือนในช่วงเวลา ห้าสิบ ปี ตั้งแต่ พอศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พบว่า ในปีลานินญาปริมาณฝนของประเทศไทยส่วนใหญ่สูงกว่าปกติ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนและช่วงต้นฤดูฝน เป็นระยะที่ลานินญามีผลกระทบต่อสภาวะฝนของประเทศไทยชัดเจนกว่าช่วงอื่น และพบว่าในช่วงกลางและปลายฤดูฝน ลานินญามีผลกระทบต่อสภาวะฝนของประเทศไทยไม่ชัดเจน สำหรับอุณหภูมิปรากฏว่าลานินญามีผลกระทบต่ออุณหภูมิในประเทศไทยชัดเจนกว่าฝน โดยทุกภาคของประเทศไทยมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติทุกฤดู และพบว่าลานินญาที่มีขนาดปานกลางถึงรุนแรง ส่งผลให้ปริมาณฝนของประเทศไทยสูงกว่าปกติมากขึ้น ขณะที่อุณหภูมิต่ำกว่าปกติมากขึ้น